สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลย์ราชกุมาร ประสูติ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นพระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดี ขณะดำรงพระอิสริยยศ เป็นพระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ถือเป็นรัชทายาทโดยสันนิษฐาน ลำดับแรกตามกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด พระประวัติ พระสูติการ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลย์ราชกุมาร ประสูติเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ณ โรงพยาบาลศิริราช เป็นพระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดี ขณะยังเป็นพระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระองค์มีเชษฐภคินี ต่างพระมารดาสองพระองค์ คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา คณะแพทย์ถวายพระประสูติโดยการผ่าตัด เมื่อแรกประสูติ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ทรงมีน้ำหนัก สองพันหกร้อยแปดสิบ กรัม ความยาวพระองค์ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร รอบพระเศียร สามสิบเอ็ด เซนติเมตร ลืมพระเนตรเวลา สิบเก้า นาฬิกา มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง พระเนตรโต พระนาสิกโด่ง พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทาน พระราชหัตถเลขา ขนานพระนามว่า พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และพระราชทานเสมาอักษร พระปรมาภิไธยอปทองคำ ส่วนพระนามของพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินั้น พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาธิคุณอธิบาย พระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติว่า ผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง ผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง ต่อมาเมื่อวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เขียนพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเป็นภาษาอังกฤษ พระราชพิธีสมโภชเดือนขึ้นพระอู่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้มีพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ตามพระราชประเพณีในพระที่นั่งอนันตสมาคมเมื่อพระเจ้าหลานเธอมีพระชนมายุครบหนึ่งเดือน นอกจากนี้ในวาระที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงเจริญพระชันษาครบหนึ่งปีในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กรมธนารักษ์จัดทำเหรียญกระสาบที่ระลึกชนิดราคา ห้าสิบ บาท ทำด้วยทองแดงผสมนิกเกิลน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กรัม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบหก มิลลิเมตร จำนวนผลิตไม่เกิน ห้าแสน เหรียญ ลวดลายด้านหน้ากลางเหรียญมีพระรูปพระเจ้าหลานเธอผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้ายภายในวงรอบขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าพระองค์เจ้าด้านซ้ายมีข้อความว่าทีปังกรรัศมีโชติด้านหลังกลางเหรียญมีข้อความว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงเจริญพระชันษาหนึ่งปี ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันเก้า ห้าสิบ บาทภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีรูปลูกไก่ยืนอยู่บนหัวเม็ดทรงมันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งสำหรับม้วนเก็บแผ่นจารึกเบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทยทางด้านการศึกษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลย์ราชกุมารเริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดาในพระราชวังดุสิตก่อนจะเสด็จไปทรงศึกษาต่อต่างประเทศที่โรงเรียนนานาชาติบาวาเรียในบาวาเรียประเทศเยอรมนีพระกรณียกิจวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จไปยังห้องสมุดฝ่ายประถมศึกษาโรงเรียนจิตรลดาเพื่อร่วมกิจกรรมงานสัปดาห์รักการอ่าน วันที่สองตุลาคมปีเดียวกันนั้นพระองค์ก็ได้รับเกียรติบัตรพร้อมรางวัล งานประหยัดน้ำไฟ ที่จัดขึ้นประจำในโรงเรียนจิตรลดา โดยพระองค์ปฏิประจำและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อพระสหาย วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติได้เสด็จไปยังสนามกีฬาหลวงพื้นที่ควบคุมในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ในการประทานถ้วยรางวัลพระราชทาน และถ้วยรางวัลประทานแก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับประเทศต่างๆในรายการหนูน้อยเจ้าเวหา ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยทรงทำความสะอาดภายในสุสานหลวงและวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารรวมทั้งประทานน้ำดื่มอาหารและพิมเสนน้ำแก่พระสงฆ์ที่มาร่วมในพระราชพิธีณบริเวณศาลหลักเมืองอีกด้วย มูลนิธิและองค์กรในพระอุปถัมภ์สโมสรผู้รักสวนสัตว์แห่งประเทศไทย พระเกียรติยศ พระอิสริยยศ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ มจกฝ่ายหน้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้า ชั้นที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สิบ ชั้นที่หนึ่ง วปรหนึ่ง สำนักพระราชวังแถลงหม่อมศรีรัตน์มีพระประสูติการ ในสมเด็จพระบรม น้ำหนัก สองพันหกร้อยแปดสิบ กรัม พระสกนิกรปิติ พระสกนิกรชาวไทยทั่วลาปลื้มปิติ หม่อมศรีรัตน์มหิดล ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มีพระประสูติการได้พระโอรส ประสูติเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้ สี่สิบแปด น้ำหนัก สองพันหกร้อยแปดสิบ กรัม ความยาวพระองค์ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร รอบพระเศียร สามสิบเอ็ด เซนติเมตร ลืมพระเนตร สิบเก้า นาฬิกา พระเนตรโต พระนาสิกโด่ง สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดี กรุงเทพมหานคร เตรียมจัดงานเฉลิมฉลองสมโภชยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน มีแถลงการสำนักพระราชวัง เรื่องหม่อมศรีรัตน์มหิดลณอยุธยา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มีครรภ์ฉบับที่สอง ตามที่สำนักพระราชวัง ได้มีแถลงการเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ว่า หม่อมศรีรัตน์มหิดลณอยุธยา ได้มีครรภ์และคาดว่าจะมีพระประสูติการประมาณกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บัดนี้หม่อมศรีรัตน์มหิดลณอยุธยา เริ่มมีอาการเจ็บครรภ์ คณะแพทย์ได้เฝ้าอาการมาโดยตลอด และมีความเห็นพ้องกันว่าการประสูติไม่เป็นไปตามปกติ สมควรผ่าตัดโดยพระบรมราชานุญาต จึงประกาศให้ทราบ สำนักพระราชวัง ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก่อนหน้าที่สำนักพระราชวังจะออกแถลงการณ์ฉบับที่สองเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันเดียวกัน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยหม่อมศรีรัตน์มหิดล ณ อยุธยา อยู่ในชุดคลุมท้อง สีฟ้าอมเทา มาอย่างด้านอาคารศิริราชร้อยปี โรงพยาบาลศิริราช โดยมีนายแพทย์สุชัย เจริญรัตน์กุล รัฐมนตรีสาธารณสุข และศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์ปิยสกุล สัตยาธร คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล พร้อมผู้บริหารคณะทีมแพทย์และพยาบาล โรงพยาบาลศิริราชเข้าเฝ้า รอรับเสด็จใกล้ชิด จากนั้นเสด็จไปสักการบูชา พระบรมรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และพระบรมรูปสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนิน ไปยังชั้นห้าหอผู้ป่วยตึก เจ็ดสิบสอง ปีตะวันออก เพื่อให้คณะแพทย์ได้เฝ้าตรวจ อาการหม่อมศรีรัตน์มหิดล อยุธยา ทั้งคณะแพทย์มีความเห็นพ้องว่า การประสูติไม่เป็นไปตามปกติ สมควรผ่าตัด สายใจรักแห่งครอบครัว ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศบริเวณห้องโถงชั้นล่าง ภายในอาคารศิริราชร้อยปี หลังมีแถลงการจากสำนักพระราชวัง ฉบับที่สอง เผยแพร่ออกมาทางสื่อมวลชน ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางเจ้าหน้าที่กองงานในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชได้นำแถลงการฉบับที่หนึ่งและสองมาติดประกาศบริเวณบอร์ดภายในอาคารศิริราชร้อยปีจึงสร้างความเป็นปิติยินดีต่อประชาชนอย่างมาก นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังได้มาตั้งโต๊ะเก้าอี้เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมลงนามในสมุดเยี่ยมโดยมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อาทิพลตำรวจโทปานสิริประภาวัฒน์ผบชนพลตำรวจโทจงรักจุธานนท์ผบชภาคสองเป็นต้นมาคอยอำนวยความสะดวก ล่าสุดเวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินมายังตึก เจ็ดสิบสอง ปี สำหรับแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่หนึ่งเรื่องหม่อมศรีรัตน์มหิดลณอยุธยาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารมีครรภ์ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมศรีรัตน์มหิดลณอยุธยา และทรงประกอบพิธีอภิเษกสมรสพระราชทานเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้น สำนักพระราชวังขอแถลงให้ทราบโดยทั่วกันว่า บัดนี้หม่อมศรีรัตน์มหิดลณอยุธยาได้มีครรภ์และคาดว่าจะมีพระประสูติการประมาณกลางเดือนพฤษภาคมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หม่อมศรีรัตน์เกิดเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นชาวจังหวัดสมุทรสาคร สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย จากนั้นเข้าศึกษาต่อในสาขาวิทยาการจัดการ วิชาเอกการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สมเด็จพระบรมสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สื่อมวลชนเข้าเฝ้า รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวของพระองค์ จากพระโอษฐ์ของพระองค์รวมทั้งให้สื่อมวลชนทำความรู้จักกับหม่อมศรีรัตน์อย่างเป็นทางการ ครั้งแรกทรงตรัสว่า ทรงอยู่กับหม่อมศรีรัตน์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ สามสิบหก ทรงดูใจและศึกษากันมานาน และเมื่อปีที่แล้วก็ทรงจดทะเบียนกันอย่างเงียบๆ และเข้ารับพระราชทานน้ำสัง จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หม่อมเป็นคนมีความเมตตา อ่อนโยนเป็นมิตรเข้ากับทุกคน และเข้ากับพระองค์ได้ มาจากครอบครัวธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษ พ่อแม่ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร เขาไม่ชินกับพิธีรีตอง หรือระบบไฮโซทั้งหลาย มีความสงบเสงี่ยมเจียมตัว อดทนไม่เคยให้ร้ายใคร ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายๆ ที่สำคัญ